สวัสดีครับผม wai4TH นะฮะตอนนี้เราอยู่ใน Terraria Expert 1.3 นะครับผม หลังจากที่เราฆ่าบอส wall of fleseh กันไปแล้วนะฮะผมยังไม่ได้เปิดกล่องนะครับผมนี่คือล่าสุดเลยนะฮะไม่ได้ทำอะไรต่อนะหลังจากการฆ่าบอสเลยนะนอกจากบินไปดูนิดหน่อยว่ามี biome เกิดขึ้นตรงไหนนะครับก็ตรงนี้นะฮะ biome เกิดขึ้นนะครับ อ่ะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เราจะมาเปิด Treasure Bag กันนะครับคลิกขวาฟึบ เราได้Clockwork Assault Rifle Menacing Warrior Emblem แล้วก็ Pound Hammer อ่านว่า Pound หรือเปล่า อ่านว่า Pound หรือ Pone ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ดีก็คือDemon Heart นะครับ อันนี้เป็นของ Expert อีกอย่างหนึ่งเมื่อเวลาใช้แล้วฮะ โปรดสังเกตตรง Accessory ตรงนี้นะฮะ ผมจะกดใช้นะครับผม ฮะ มีเสียงวิ่งแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกช่องครับ คือใส่ Accessory เพิ่มได้อีกอันนึงนั่นเองแต่ว่าไอ้ช่องที่ใส่ขึ้นมาเนี้ยจะใช้ไม่ได้ในโลกที่ไม่ใช่ Expert นะครับผมก็บอกให้รู้ไว้ ว่าหัวใจรักจริงแล้วกันนะ เรียบร้อยเราฆ่าบอส wall of Flesh ได้แล้วต่อไปที่ต้องทำก็คือ หาแร่แล้วก็สู้บอสเหล็กทั้ง 3 ตัวนะฮะ แล้วเราก็จะกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมอีกครั้งคือผมออกไปสำรวจโลกกว้างหาของ blah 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 นะจ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอเก็บ ตุ๊กตา น่ารักอะไรพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ยังไม่จำเป็นแล้วก็ Assault Rifle ผมค่อนข้างชอบปืนนี้มากๆเลยฮะ ชอบจริงๆอ่ะปืนเนี้ยมันนัดยิงนัดเดียวลูกออกมา 3 ลูกเลย โคตรดีก็คือจะได้ damage ประมาณ 60 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะเราเคยสู้กอบลินไปแล้วนี่ เดี๋ยวขอตีบวกของหน่อยดีกว่า กอบลินเจล ชื่อเหมือนคน ยุโรปเลย เดี๋ยวนะ ลองเอา นี่สกอตเดอะไกด์ขอโทษไกด์กลับมาเฮดฟูตังกูมีเท่าไหร่71โกนี่ไม่ค่อยเยอะนะ งั้นก็เอาเป็นว่าเท่านี้ก็พอแล้วแล้วกันนะ ทีนี้พอเป็น hardmode แล้วอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะยากขึ้นนะครับผมมอนก็จะ โหดฉัดมากขึ้นนั่นเอง เราก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะครับผมที่ขุด เราต้องไปตบนี่ครับไอ อัลต้า ต้องไปตบอัลต้านะฮะซึ่งผมไม่เคยไปคิมสันเลย นะฮะเคยมีไปแค่เนี้ยแล้วก็หมดแล้ว เดี๋ยว เดินทางไปกันดีกว่านะฮะ มีบอสหลายตัวที่ก่อน hardmode นะครับ เราก็ควรจะฆ่า แต่ไม่ได้ฆ่านะครับ นี่ก็ฆ่ามา hardmode แล้ว นี่ถือ hardmode แล้วหรือยัง รู้สึกว่าต้องไปตบ ultra ก่อนนะ ถึงจะเป็น hardmode แบบ เต็มตัว เนี่ย ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ แต่ตอนนั้นมี slime ตัวใหญ่ๆมาไล่ผม ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระทุกกระทุก ผมเปิดแสง อ่ะ color นะ โอเค ลงไปตรงนี้ ข้างล่างมอนจะยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอ ultra สักอันเลย แล้วก็ที่เราต้องทำก็คือปีกนะครับผม ปีกนี่ก็ได้จากการฆ่า wyvern ซึ่ง ก็ ตายกันหลายทีอะเวลาจะสู้ wyvern ทีนะ ปุ๊บ นี่ไงเจอแล้ว ultra อันหนึ่งเอ้ย เอ้า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมตบไม่ได้ อ๋อ ใช้ผิดค้อนโอ้ ต้องใช้อันนี้อะ เฮ้ย เดี๋ยวขอโทษนะครับ ก่อนเปิดเกม เกมมันขึ้นมาว่าโหลด fail นะฮะ ก็เลยให้โหลด backup ผมก็กดมาคิดว่ามันจะเป็นตัวเกมที่ฆ่าบอสไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ายังครับ นี่ยังไม่ได้ฆ่าบอสเลยนะเนี่ย world นี้เดี๋ยวเราจะกลับมาอีก ตรงนี้นะฮะที่มันขึ้นไปเป็น biome นะฮะในตัวผม ตอนนี้มันหายไปแล้วครับ ตอนนั้นเป็นสีฟ้านะ เท่า ตอนที่เปิด map ให้ดูครั้งที่แล้วอะสีฟ้าตรงนี้หายไปแล้วครับ แปลว่า world แม่งเจ๊งนะครับผม แล้วก็ แม่งโหลด backup มา ตอนนั้นผมเปิด world โดยใช้เซิร์ฟเวอร์นั่นอาจจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้ world กลับมารีอย่างนี้ งั้น เดี๋ยวผม จะใช้ตัวดีๆเลยไปฆ่า wai4TH ทีนึงแค่ให้มันเป็น hardmode แรกนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันนะครับผม แล้วเจอกัน เมื่อวินาทีที่แล้วผมเอาอีกตัวเข้ามาแล้วก็ไปฆ่า wai4TH เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ world ก็ ควรที่จะเป็น hardmode ได้แล้วนะครับผม มันสมควรที่จะเป็นเช่นนั้นนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปตบ Demon Ultra กันอีกทีแล้วกัน นะ ครั้งนี้ บอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจรักจริง ไม่พลาดครับ ไม่พลาด ไม่พลาดด้วย ไม่พลาด เหนื่อย หลายเรื่องเหลือเกินครับ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับผมก็กงโอ้ย สู้ไอ้ Wall of Fate ไม่ได้ กูจะทำไงดีวะ สุดท้ายก็ต้องเรียกไอ้มีนมาช่วยนะครับผม หลังจากเรียกไอ้มีนมาช่วย เล่นอะไรเรียบร้อย สุดท้าย <laughs> World เจ๊งนะครับ World มันเป็นโหลด backup มา ก็ไม่รู้ว่า backup นี่มันเก่าขนาดไหนนะเนี่ย อาจจะเป็น ไม่น่าเก่ามาก นี่ไง นี่ไง เยี่ยวมาแต่ไกลเลยครับผม รีบหาทุบนะฮะ นี่ครับ ไอตัวพวกนี้จะ spawn นะ เวลาเราตบอ่ะ โอ้ดีเรามีดาบคู่ใจ นี่ แล้วก็เฮ้ยเต่า ทะลึ่งทะลึ่งออกไปออกไปเต่า เริ่ม hardmode ปุ๊บปุ๊บแม่ง ทันทีทันใดเลยโอ้โหไม่ให้กูพักเลย เอ้ยหัวใจอ้าวกูไม่ต้องการแล้วมีครบเลยนี่หว่า ไก่เอาไปขุดข้างบนเอา Demon Altar เต่ามาแล้วก่อนโอ้โหโหลดนานยังวะ ของจาก ที่ได้จากบอสมานี่ก็คือเพิ่มช่อง accessory 1อันอะเท่านั้นแหละ เท่านั้นจริงๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทุบเดี๋ยวมีด้านมีฝั่งไหนอีกฝั่งนี้ก็ไกลบ้านนะตรงนี้คงจะลามชิบหายวายวอดแล้วผมรู้ มัน ลามไวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเวลาเป็น hardmode อะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรีบไปก่อน dash ลืมไปเลยว่าเคย dash ได้ ไงเป็นไงไม่ได้เล่นนานนะครับลืมนะครับผมคณิตศาสตร์ทำพิษอีกแล้วนะฮะคณิตแหม บอกน้องๆเลยครับน้องๆที่ยังไม่ได้เข้าม.ปลายนะฮะ ถ้าเองไม่แน่จริงนะครับถ้าคณิตเองไม่ชอบ ไม่ต้องการ แบบรังเกียจนะฮะอย่าทะลึ่งนะครับอย่าทะลึ่งไปเรียนสายที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าเหี้ยอะไรก็ตามนะครับผมแต่ตัวพวกนี้ฆ่ายากมากเลย หยุด please stop จะตายโหงตายอา โอ้ยกูจะได้ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะระเบิด หนอนมาอีก เอ้าชิบหายโดนทีนึงนี่ตายนะครับลักษณะ หนอนมาจากไหนวะ รีบไปเลยรีบไปรีบไป รีบขุดมึงติดอะไร มองไม่เห็นหนอนครับไม่รู้ หนอนเอ๋ยอยู่ไหนโอ้มีบล็อกสลิดอีก อีพวกปลาสลิดเอ๋ย หัวร้อนเนี่ยหัวร้อน นานๆทีจะได้เล่นกลับมาเล่นทีกูก็โอ้ยเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วไปไม่ได้สักทีม ติดอะไรนักหนาฮะ นี่ครับขุดงี้เลยฮะแล้วตรงนี้ค้อนถึงยังครับ ถ้าถึงก็ทุบเลยฮะ อย่าเสียเวลาแม้แต่ นาที วินาทีเดียวเลยนะครับผม เนี่ยเดินช้าแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ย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  มีอีกไหมครับ Demon Altar ครับผม อ้าวเกิดนะฮะ มีเกิดตรงนี้ไม่มี Altar นะครับ ตัวพวกนี้ยังฆ่าไม่ได้ ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ดีเรามี knockback ดีนะฮะ knockback ดีนี่ก็ ชีวิตดีเอ้ย เอาตรงนี้ <laughs> ทำไม biome มันซ้อนทับกันอย่างนี้ล่ะเพื่อน เดี๋ยวมีตรงนั้นอีกมีตรงนั้นอีกแถวบ้านเรามี altar ปะวะ เพราะว่าบาง altar นี่ อนาคตอาจต้องใช้คราฟของนะฮะ กลัวทุบหมดแล้วเดี๋ยว เหมือนจะเห็นอะไรเยอะแยะนั่นไง เก็บตรงนี้ไว้อันหนึ่งดีไหม เนอะเก็บไว้อันหนึงแล้วก็ไปทุบอีพวกข้างบนนี้ให้หมดเลยเนี่ย มันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเคี้ยวจิมจิม <laughs> โอ้โหแร่มึงเกิดต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ พาราเดียมนี่ก็เป็นแร่แรกนะฮะที่เราจะเริ่มใช้โอ้แม่งเกิดรัวแน่เลยว่ะเอ้ยเต่าโอ้โห มากันทั้งครอบครัวไอสัตว์ มาโอ้โหญาติญาติครับ ญาติญาตินี่มาเปียบนะฮะ เอาไม่มีกระสุนด้วย เดี๋ยวใช้ Hellbat ก่อน Hellbat ก็อ่ะยิงไม่ค่อยตรงด้วย <laughs> โดนดิเฮ้ย แล้วก็ใช้นี่ ตายนั่นแหละนั่นแหละเริ่มขุดได้เลยครับ นี่ฮะใช้นี้ขุดได้นะ ใช้นี้ขุดได้ตอนนี้สลามเป็นมิตรกับเราอยู่ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเอาอะไรมาแทนดีเอานี่ เอายา regen มาเอา regen มาแทนนะ เอาติดไฟเฉย ข้างล่างนั่นเป็นสถานที่ที่ผมไม่อยากไปยุ่งอย่างมากเลยนะฮะ ดูแต่ละตัวมีตัว Chaos นะตัวนี้อ่านว่า Chaos Elemental นะครับไม่ใช่เฉานะครับ อย่างที่ผมเคยอ่านผิดมาหลายปีที่แล้วนะครับ อย่างโง่นะครับผมอย่าไหว 4TS นั่นเอง โอ้โหอีเต่าเฮีย อย่ายุ่งกันได้ไหมโปรดได้ปล่อยให้ตัวฉันไป โปรดเถอะเต่า อย่ามายุ่งกับกูเอ้ย โหเต่าแม่งแบบเหมือนกะจังหวะอะ พอมันรู้ว่ากูขึ้นปุ๊บ เรียบร้อย2 ศพแล้วฮะตั้งแต่ hardmode มา10 นาทีเพิ่งตี ultra ไปได้นิดเดียวเอง คลิปละ20 นาทีจะพอไหมวะเนี่ยเพราะว่าเจ้าอื่นเขาทำคลิปละ30-40 นาทีกันนะฮะบางทีผมอาจจะต้องทำงานมั่งก็ได้ แต่ว่าประเด็นที่ผมต้องแตกคลิปเป็นเล็กๆอ่ะก็คือเดี๋ยวคลิปมันจะมีไม่ดูแบบลงมาครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดไปอีกสัก5 เดือนไม่ขนาด5 เดือนอาจจะสัก2 สัปดาห์เงี้ยก็นานแล้วนะสำหรับช่องอินเทอร์เน็ตอ่ะ เราได้นี่ครับพวก soul มาเก็บไว้เลยเอ้ยเดี๋ยว adamantite อันนี้ผมไม่ได้เสกนะมันเป็นของไอ้มีนติดมาแล้วแม่งเสือกไม่เอากลับนะครับผมผมจะไม่ยุ่งกับชุดพวกนี้แล้วกันนะ เราได้เดี๋ยวนะเราได้พาราเดียมมานี่ใช่ไหมนี่ไง29 อัน เราต้องการมากกว่านี้ ตอนนี้เพลงในเกมซ้อนทับกันอีกแล้วนะผมไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ไงวะ จังมันเตอะนะจังมันเตอะ เนี่ยเพลงมันตีกันหมดเลยครับ รำคาญหูจริงๆเราไปขุดแร่ได้แล้วมั้งเนี่ยเอาต้าก็ตีไปเยอะเหลือไว้อันนึงเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ ตรงนี้เป็นพาราเดียมซะงั้นนะฮะ พาราเดียมแล้วก็มีแร่อะไรอีกตรงนี้ก็พาราเดียมครับ เหมือนจะเกิดขึ้นเยอะแล้วนะ ผมคงต้องไปลงเหมืองแล้วครับก็ลงตรงนี้เลยเนี่ยเหมืองเนี่ยอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะฮะแล้วก็ผมไปอ่าน ไปอ่านคำแนะนำเกี่ยวกับ hardmode มาว่าจะทำอะไรต่อดีหลังจากเข้า hardmode แล้ว ผมไปดูเขาบอกให้ทำชุดแมงมุมครับ มึงอยู่ไหนหนอน โอ้โห Diggers อย่ามายุ่งกับกู เลี้ยวมาดิ เลี้ยวมา นั่นแหละ นั่นแหละ เกือบตายละ อีกนิดนึง มาอีกรอบ มาอีกรอบ เดี๋ยวครั้งนี้พี่บอกเลยไม่พลาด มา มึงมา มึงมา นั่นแหละครับผม นั่นแหละ เดี๋ยวจำได้ว่าไอ้ Digger มันมีโอกาส drop อี whoopee cushion อะไอเครื่องตดอะ <laughs> บีบแล้วมันมีเสียงแปดแปดอะ ตรงนี้เจอแร่และพาราเดียม หอมขินเกสร เกสรดอกไม้ เก็บพาราเดียมแป๊บ ตอนนั้นผมพูดเรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องถ้าไม่เซียนคณิตจริงอย่ามาสายนี้นะฮะ แต่คือเข้าใจไหมสายนี้มัน ถ้าคุณอาชีพอะมันต้องการสายนี้หรือว่าไอ้เหี้ยอะไรก็ตามก็เรียนนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่ามีเรื่องอะไรมั่งนะฮะ จะบอกเลยว่าตัวเลขจะน้อยลงและจะมีภาษาอังกฤษมากขึ้นนะ ภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่ให้ท่องจำนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษมาแทนตัวเลขธรรมดานะครับ อู้ตรงนี้แร่แดง คิดถึงจริง เดี๋ยวกูไม่ไปชั้นละวาไม่เอา สักชั้นประมาณนี้ก็พอเนอะ เดี๋ยวไปทางซ้ายทางขวาเอาแล้วกันเนี่ย เข้าทางนี้ แล้วก็ขุดต่อ นะฮะ ถ้าสายที่จะไปเรียนต่ออะไรมันจำเป็นก็คงต้องจำใจนะฮะ แต่สำหรับใครไม่เก่งนะฮะ อยากคิดว่าอยากได้ ห้องดีๆ ให้พ่อแม่ชื่นใจอะไรพวกนี้ผมพูดเลยว่า แล้วจะเสียใจเอาทีหลังนะครับ แล้วจะเสียใจเอาทีหลัง มันต้องใช้ความพยายามอย่างฟาก ไอ้โอ้ยตัวพวกนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ผมอยากยุ่งด้วย เข้าเท่าไหร่ <laughs> เข้าทีละหนึ่ง หมดแล้วกู เดี๋ยว เอาไงดีวะ เกเนต ลงไปเลยพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย ใช้ได้ ใช้ได้ เนี่ยผมเจอพาราเดียมตรงเนี้ย จะจัดการซะหน่อย มึงระเบิดยังไงวะ เออ อย่าอยู่ อย่าอยู่งี้ โอ้ย เกือบตูดแหก เกือบตูดแหก เนี่ย แล้วแม่งเข้าทีละเท่าเนี้ย เดี๋ยวตรงนี้ซ่อนได้ไหม ซ่อนได้ ซ่อนได้ เออ อย่าโดดดิ เดี๋ยว ปลายังไง เออ ใจเย็น ใจเย็น ฟิสิกส์อย่ามาเพิ่งเล่นตลกแถวนี้ นั่นแหละ ไปไกลๆ ตรงนั้นมันมีสวิตช์อยู่เนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้เป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ย มีพื้นหลังเนี่ย น่าจะเป็นกับดักนะครับ กลายเป็นว่า เกม Terraria ครั้งนี้เราจะเป็นการคุยเรื่องอนาคตของเด็กๆกันแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ้าคิดว่าไหวก็ลองเอาก็จะลืมและนี่คือแร่อะไรฟ้า เดี๋ยวเราก็รู้ ไมทิลหรือเปล่าสีฟ้าเงี้ย หนอนมาอีกแล้วครับ เดี๋ยว เสกมินเนี่ยนก่อน ตัวอะไรวะ โหแบท หนอนมึง จะมาก็มาอย่ามาแบบ อย่างนี้อย่างนี้ ติดไฟตายไปซะตายไปซะ อ่ะอันน่ะไม่มา เรียบร้อยตายแล้วจ้า ระวังระวังนะจ๊ะ ระวังนะ เกือบแล้วกูเกือบแล้ว เดี๋ยวกูใส่อันนี้ก่อนแล้วกัน มันไม่ช่วยนี่หว่าอันเนี้ย เอากำวางบล็อกครับ วิธีของคนฉลาดนะฮะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลืมเอาไอ้นี่คืนนี่มีเลยฮะเฮวิง จริงๆมันก็ถือว่าค่อนข้างโกงนะเพราะว่าเฮวิงอ่ะมันต้องไปลุย dungeon ถึงจะได้มา แต่ผมใช้อาวุธอื่นแล้วแม่งไม่รุ่งจริงๆว่ะครับ จริงๆต้องคืนมีนะเนี่ย เฮวิง อ๋อ Giant Bat มันก็เลยเลือดเยอะ เลือดเยอะเอ้ยใจเย็นจะโอ้โหโดนทีละ 4-3 เลย ไม่เกรงใจกูเลย แต่ก็ไม่ได้ยากหูแตกฉี่แตกนะครับผม มีไหนอีกพาราเดียม เราขุดไม่ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ 4-6 อันอ่ะน่าจะทำที่ขุดได้แล้วมั้ง ตัด เมื่อใดที่ได้ที่ขุดนะครับก็รีบไปจัดการให้เรียบร้อยซะเวลาเจอแร่จะได้ไม่จำว่าแบบโอเคเดี๋ยวฉันจะมาขุดนะผมเคย ไม่มีที่ขุดแร่ดีๆอ่ะตอนเล่นใน เซิร์ฟเวอร์สาธารณะนะฮะ <coughs> ผมก็เล็งแร่ไว้ว่าเดี๋ยวกูจะอันนี้เดี๋ยวกูจะอันนี้สรุปก็อดรับประทานนะครับมีคนอื่นมาขุดไปหมด นะครับเพราะนั้นรีบทำที่ขุด ให้ไวที่สุดเราจะได้ไปขุดของฟิวๆต่อนะฮะชุดพาราเดียมก็ดีนะมันเพิ่มเลือดรัวๆซึ่งดีต่อ Expert Mode มากๆเพิ่มเลือดรัวๆ Expert แม่งไม่ค่อยชอบเพิ่มเลือดให้กู เป็นเพราะอะไรเธอถึงทิ้งฉันไป ไปชั้นนี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องลงลึกหรือเปล่า นี่ไงพาราเดียมมันขึ้นในแบบนี้เลยเหรอคิดว่าต้องเอ้ย ที่อะไรเมื่อกี้ เอ้า โอ้โหกูขอดูนู่นนิดหน่อยนี่ไม่ได้เลยนะ ตรงนี้เหมือนมีคนมาขุดแร่เลยว่ะแต่ไม่ใช่นะเป็น regen นะครับ ไหนมึงอยู่ไหนตัวเมื่อกี้ เอ้า หายไปละ อ๋อนี่ไง Armor Skeleton ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตูดอยู่ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรเรามี grenade นะครับ โอ้ damage เห็นแล้วกูอยากจะร้องไห้ เอ้ย mimic นะฮะ มอน ตัวตรวจจับมอนแรกของเราบอกว่ามี mimic อยู่แถวนี้ แต่แถวไหนล่ะ มี giant bat อีก ฮัสปะเฮ ฮะ เอเฮ เดี๋ยวทอสกูหมดเหรอเนี่ย ทำทอสก่อน แสงสว่างที่จำเป็นต่อชีวิต ไอแสงม่วงๆข้างๆกูนี่ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะฮะ กูจะไป ผิดจังหวะอีกแล้วนะฮะ Jellyfish อยู่ไหนวะ palladium ตรงนี้ โอ้ยมีอีตัวยิงนี่อีก ตัวนี้เวลาผมเจอผมแทบไม่คุยเลยนะ ผมจะไม่ยุ่งเลย เดี๋ยวไปได้ไหมวะ ไม่โดนอีก และแร่แม่งก็อยู่ตรงโน้น เอาไงดีล่ะกู รู้ว่าเสี่ยง ครั้งนี้ก็อยากจะขอลองดูนะฮะ ลงไปซะ โอ้ อย่าลงลึก ทำไมกูโอ้โห เต็มหน้าเต็มตา นั่นแหละ มึงยิงติดติดไป มึงยิงต่อไป ยิงอย่างนั้นนะ อย่าหยุดนะ อย่าหยุด กูบอกอย่าหยุดไง โย่ what the fuck เฮ้ย เฮ้ย ดาบก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผม ไม่ค่อยอยากใช้อาวุธ ประชิดตัวเท่าไหร่นะฮะ มันค่อนข้างจะอันตราย เดี๋ยวมีแร่ไหนอีก นี่ไงมีไม้ทิ่วอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาแร่เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็หาชุดดีๆ แล้วพอมีอะไรสักอย่างที่มันน่าตื่นตาตื่นใจนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในเทปใดเทปหนึ่งนะฮะ อาจจะห่างหายไปอาจจะไม่ได้ มีอะไรมาเหมือนตอนก่อน hardmode นะฮะ เพราะว่าเราก็รู้ๆแล้วนะ พอ 1.3 เนี่ย อะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะโชว์ให้ดูกันนะครับ ระหว่างนี้ก็อาจจะมีคลิป Terraria อย่างอื่นนะฮะ อย่าง วิธีการทำอะไรต่างๆ มาแทนนะครับ เพราะนั้นเทปนี้ผมเพียง 20 นาทีขอลาไปก่อน เจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหน หลับฝันดีมีฝันเปียกแล้วเจอกันนะครับ